ม่านปรับแสง KC มีรูปแบบและสีสันให้คุณเลือกมากมายถึง 500 กว่าสีด้วยกัน คุณจึงมั่นใจได้ว่าทุกห้องทุกแบบทุกสีสัน ม่านปรับแสงของ KC สามารถทำให้ห้องของคุณดูสวยสง่าขึ้นมาได้ทุกห้อง วัสดุที่ใช้ทำใบม่าน มีทั้งไฟเบอร์และอลูมิเนียม มีทั้งแบบโปร่งแสงและทึบแสง สามารถเปิดได้ทั้งแบบเก็บข้างและแยกกลาง ตัวใบมีความกว้าง 89 มิลลิเมตร และยังสามารถปรับมุมมองต่างๆจากน้อยไปหามาก ซึ่งสามารถปรับมุมแสงได้ถึง 180 องศา ม่านปรับแสง Dim Out Fabric สามารถกันแสงผ่านทะลุได้ 50-90% ม่านปรับแสง Sunscreen เป็นผ้าที่กรองแสง สามารถกันแสงได้ 30-50% ม่านปรับแสง Blackout สามารถป้องกันแสงแดดได้ถึง 100% เหมาะสำหรับวันที่มีแสงแดดจัด ซึ่งม่านปรับแสงชนิดนี้มีคุณสมบัติพิเศษตรงที่ไม่ลามไฟ ทำให้ปลอดภัยต่อบ้านของคุณ และยังเหมาะสำหรับคุณที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากเป็นพิเศษ ม่านปรับแสงอลูมิเนียม ผลิตจากอลูมิเนียมแท้ที่มีความหนาพิเศษถึง 0.27 มิลลิเมตร ทำให้คงทนแข็งแรง และยังผ่านกรรมวิธีล้างผิวและเคลือบด้วยสารเคมีพิเศษ ก่อนที่จะนำมาเคลือบผิวด้วยสีน้ำกันแสงชนิดพิเศษป้องกันรังสี UV 2 ชั้น ทั้งสองด้าน ใบม่านของ KC จึงทนต่อแสงแดด และป้องกันความร้อนได้สูง รางม่านปรับแสงทำจากอลูมิเนียมชนิดพิเศษ เคลือบด้วยสีขาวทั้งเส้น ดูสวยงามเข้ากับบ้านรุ่นใหม่ๆ และเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ดี มีทั้งระบบเชือกดึงและด้ามจูงให้ท่านเลือก ดังนั้นม่านปรับแสงของ KC จึงเหมาะกับบ้านและออฟฟิศของคุณ คุณจึงไม่ผิดหวังเมื่อเลือกใช้ม่านปรับแสงของ KC